การกู้ข้อมูล ก็จะมีลักษณะของการทำ commit rollback นะกู้ข้อมูลนะ recovery นะครับ กู้ข้อมูลนะ recovery control นะครับหลักการประมวลผลกลุ่มงานกลุ่มงานนะครับก็คือทำงานสำเร็จทั้งหมด เกิดปัญหายกเลิกทั้งหมดนะครับ เขียนนะครับ commit เป็นตัวยืนยันการทำงาน ยืนยัน rollback ตัวยกเลิก คุณยกเลิกโดยคุณเองได้นะ สั่ง commit rollback นี่ฮะ rollback อยู่นี่ commit อยู่นี่ commit rollback ครับ สั่งได้หมด ตั้ง save point ได้ไหมหลักกิโล เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำงานดูนะครับ รูปนี้ start อยู่นี่ อันนี้ fail นะ transaction หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นภาพไหมครับหนึ่งเริ่มจากตรงนี้ commit นี่นะ commit หนึ่งที่นี่ โอเคเนาะต่อไปนะครับสอง commit สองนะสองเริ่มจากนี่สิ้นสุดนะ commit สองสามเริ่มจากนี่แล้วแล้วมันเกิด fail fail สามเริ่มจากนี่ crash ที่นี่สี่เริ่มจากนี่ crash ที่นี่ แสดงว่ามี transaction สองอันที่คุณต้องห้ามหายถูกไหมต้องยังอยู่ นั่นแสดงว่า transaction ที่ยังอยู่คือ transaction นี้ครับหนึ่งกับสองนี่คือต้องอะไรครับ มัน commit เนาะมันต้องเอาอะไรครับไอตัว finish นะฮะ consistent state ขึ้นมา ส่วนนี้มัน rollback ถูกไหม คือมัน fail ยังไม่สิ้นสุด มันต้องเอาอะไรครับ start state ขึ้นมา ถูกไหมครับ intermediate ตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเรียก intermediate จะต้องไม่ถูก acceptable นะครับ จะไม่ถูกยอมรับ ถูกไหม เห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรครับ หลักการคือเราสั่งแค่ commit rollback save point และ rollback to มาปั๊บก็ rollback to เลยครับ to จุด save point เนาะที่คุณเลือก แค่นั้นเอง จัดการให้หมด นี่คือสิ่งที่เป็น concept หลังจากนั้น นี่คือ concept นะ เป็น concept นะครับ นำไปสู่การปฏิบัติ อันนี้คือการ implementation by ดี บี เอ็ม เอส นะครับจำได้ไหม Database Management System เราไม่ได้ทำอะไรนะฮะ สั่ง commit rollback ธรรมดาทำมาจัดการยังไง มันต้องมีการจัดเก็บจริงใน hard disk ครับ อันนี้ผมพูด concept แบบ basic นะ จัดเก็บจริงใน hard disk เราต้องมีการทำอะไรครับ สร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งใน hard disk เรียก log file นะครับ commit สำเร็จดูนะครับ commit สำเร็จมีอะไรบ้างสำเร็จนะ commit หนึ่ง ทีหนึ่งเนาะ ทีสอง commit นะนั้น commit สำเร็จคืออะไรครับหนึ่งกับสองสำเร็จนะครับ fail ล่ะสามกับสี่ถูกไหมสามกับสี่หลักการทำยังไงครับ อันเนี้ยในแรมแรมเนี่ยปิดไฟข้อมูลหาย แต่อันเนี้ยในฮาร์ดดิสก์หลักการเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการยืนยัน คุณต้องเก็บในฮาร์ดดิสก์ครับ แต่เก็บในฮาร์ดดิสก์ปั๊บต้องเก็บในตำแหน่งที่คุณ control ได้ที่คุณ control ได้นะครับอ่ะดูรูป ดูนะฮะ A เห็นไหม Circular queue เลยนะ First อยู่นี่หัวอ่าน นึกถึง Circular queue เลยในวิชา Data Structure หลักการนี้นะ Circular queue ดูนะครับ A ลงนี้ A มาปั๊บ B ตรงนี้ บนแรมนะ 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 C D E เห็นไหม transaction สองนะ มันไล่ circular queue นะ F เสร็จปั๊บเจอ commit commit ตรงนี้ปั๊บตัดนี่เลย มันจะขวาดตรงนี้ ขวาดนี่ทั้งหมดเลย นะฮะ ไปเขียนตรงนี้ลงมานี่ ใน log file ซึ่ง log file อยู่ใน hard disk เห็นภาพไหมครับ นี่ของของหนึ่ง แล้วนั้นทำทำเสร็จปั๊บทำต่อครับ G ตรงนี้ H commit ตุ้มตรงนี้ หลักการคือมันก็จะอะไรครับ ขวาตัดปึ้ง commit ปั๊บตรงนี้ มันก็จะขวานี่มานี่ commit สอง มาจากการนี่ตรงนี้ถึงนี่โอเคไหมครับ ในฮาร์ดดิสก์ดูต่อนะ I J K ปรากฏอะไรครับ fail fail ปั๊บจบไหมจบ ดังนั้นหนึ่งกับสองเอาอะไรขึ้นมาได้ครับ นี่ไง แต่ fail อะตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยถูกไหมจบ นี่คือหลักการ ซึ่งตรงนี้อย่าง implement โดยอะไรครับ ดี บี เอ็ม เอส ครับตรงนี้ มีคำถามไหมครับตรงนี้ Simulate ข้อมูลกันนิดนึง Transaction log Transaction log เลยนะครับ นี่ transaction number นะ คือเรื่องเดียวกันเห็นภาพไหมคือเรื่องเดียวกันนะ มองเป็นข้อมูลชุดเดียวกัน Atomic นะ อันเดียวนะ นี่คือหนึ่ง transaction นะครับหนึ่ง ที เอ็กซ์ ประกอบด้วยสี่คำสั่ง เวลามันทำ log นะ คุณดูนะ เห็นไหมตัวเนี้ย มันตัวเดิน log เดิน log คือตัวนี้ อ้าวโทษที เดิน log ครับ สี่หนึ่งเห็นไหมเว้น แล้วทำอะไรเยอะมากมายแล้วมาห้าสองมาหกสามเห็นไหมเว้น แต่ทั้งเช่นเดียวกันเห็นไหมแสดงว่ามันมีการอะไรครับ จัดการเรื่อง ซี พี ยู time ครับ ที่คุณเรียนในวิชา โอ เอส เทอมนี้เนาะนะทำอะไรครับ จัดการเรื่อง ซี พี ยู time ที่คุณได้มา ก็คือทำ time slicing ถูกไหมเวลาที่คุณมีอยู่มาซอยซอยซอยแล้วก็แบ่งให้กับ user ที่ร้องขอนะครับ แบ่ง ซี พี ยู time เนี่ย เดี๋ยวคุณเรียนใน โอ เอส นะ ลองไปถามอาจารย์สาธารณะแล้วกันนะครับ จากตรงนี้นะครับ ลองดูโควต้าได้มาเสร็จปั๊บ ตัวแรกเห็นไหม start แล้ว commit ทำอะไรครับคำสั่งอัปเดต อัปเดต เห็นภาพไหม หลักการนะมาดู table table product customer เห็นภาพไหมอัปเดตเลยครับ row ไอ ดี นี่คือสิ่งที่อ้างอิงในนะใน ดี บี space เก็บจริงนะ ใน hard disk คือ row ไอ ดี attribute คืออะไรครับ นี่คือ column quantity on เนาะ on hand แล้วก็ customer balance นะครับ มี for base นี่คืออะไรครับ นี่คือ บี ไอ เจ after ตัวนี้คือ เอ ไอ เจ after image journal เห็นภาพไหมเก็บหมด เก็บอย่างนี้ถือเวลาตรงนี้มันกวาดนี่คือ ก็คือในส่วนของ log file ครับตรงนี้ นี่คือ log file เก็บอย่างนี้เลย แต่นี่คือผม simulate ให้ดูนะง่ายๆ แต่ของจริงมันมีโครงสร้างที่เป็น record นะ มันไฟล์ปั๊บต้องคุยเรื่อง record เก็บใน file system นะครับ เป็นเป็นเป็น log file log file เก็บไป เพราะฉะนั้นในการประมวลผลกลุ่มงานเห็นไหมหนึ่งหน่วยการทำงานตรงเนี้ยคุณมีพวกเนี้ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยถูกไหมเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่ง transaction ไอเนี่ยเขาก็เรียกว่าหนึ่ง transaction ทั้งหมดเนี้ยนี่นะ หนึ่ง transaction เห็นภาพไหมเพราะอะไรครับ time number ตรงนี้มันเท่ากัน คือเรื่องเดียวกัน transaction ครับ แต่มีหลายเลยครับ หลายการทำงานย่อยถูกไหม ก็คือเหมือนนี้แหละ หลายการทำงานย่อยนะครับ แต่ถือว่าหนึ่ง transaction ก็หลักการอย่างนี้เลย รูปนี้ก็มาหลอกหลอนเนาะไล่อย่างนี้ไป โอเคนะครับ ดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะเลิกสอน กรณีที่หนึ่งเคสที่หนึ่งนะครับ สมมุติเริ่มต้นมีสี่แถว delete from ตรงนี้ จากเดิมมีสี่ถูกไหม ก็กลายเป็นศูนย์ select ปั๊บต้องไม่มีศูนย์ต้องไม่มีเลยเลยถูกไหม แล้วคุณยืนยัน ก็แสดงว่าตัวนี้ยืนยันเรียบร้อยแล้วก็เป็นศูนย์อ่ะดูครับ delete ลบเรียบร้อยปั๊บ select ปั๊บไม่ได้คือเป็นศูนย์ถูกไหมนี่คือสี่ศูนย์ commit ปั๊บก็กลายเป็นศูนย์แน่ๆ delete ปั๊บก็กลายเป็นศูนย์เห็นไหม select กลายเป็นศูนย์ต่อนะครับ เริ่มต้นมีสี่แถว delete เหลือศูนย์ select ก็ได้ศูนย์ insert ปั๊บได้หนึ่งเก้าเก้านะ select ก็ต้องได้หนึ่ง rollback คืออะไรครับ ยกเลิก select ปั๊บ ตอบสิ จะได้ข้อมูลกี่แถวครับ ตอบ
ศูนย์ครับ
อ่า คนแรกได้ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์ค่ะ ศูนย์ค่ะ
ได้ศูนย์แถว มีคนอื่นอีกไหมครับ ดูนะ delete ตรงนี้ จากเดิมมีสี่ถูกไหม delete ปั๊บเหลือศูนย์เหลือศูนย์ insert เป็นหนึ่งถูกไหมครับ select หนึ่งยกเลิก ยกเลิกไปไหนครับ ยกเลิกไปก่อนทำถูกไหมคำตอบคือสี่ครับ delete ก่อนหน้านี้มีสี่แถวถูกไหม delete ปั๊บตรงนี้เหลืออะไรครับ เหลือศูนย์แถว select ก็เลยได้ศูนย์ insert ไปหนึ่งแถว ได้หนึ่งคือเก้าสิบเก้า select ปั๊บได้เก้าสิบเก้าคือหนึ่งแถวถูกไหม rollback ยกเลิกครับ Rollback ไปไหน ไปก่อนที่จะ delete ถูกไหมก่อนหน้านี้มันตรงก็ได้อะไรครับได้สี่แถวนี่ไง สนุกไหม นี่คือการทำ recovery control ต่อนะครับ Truncate table อ่านี่เล่นของของของหนัก Truncate นี้เป็นในส่วนของ ดี ดี แอล นะครับ ถ้า ดี เอ็ม แอล ได้แก่มีคำสั่งอะไรครับ insert delete update select ดี แอล ตรงนี้นะครับ คุณสามารถ roll back ได้ ได้เลย แต่ ดี แอล ตรงนี้ roll back ไม่ได้ครับ คือถอยหลังกลับไม่ได้ หลักการคือ ดี ดี แอล เหมือนการสร้างตึก เพราะเป็นการสร้าง schema อย่างเช่น create table alter table drop table ทุบทิ้ง ทุบทิ้งปั๊บ จบ ดี เอ็ม แอล คืออะไรครับ เอาคนเข้าไปอยู่ในตึก เห็นภาพไหม คุณสามารถเปลี่ยนใจให้เขาออกหรือยกเลิกการให้ออกก็ได้ หรือให้เขาเข้ามาหรือยกเลิกการให้เข้ามาก็ได้ ไม่ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือ ดี เอ็ม แอล เพราะ ดี แอล นี้มันจัดการเกี่ยวกับ instance นะครับ ผมพยายามจะใส่ keyword ไปเนาะ จัดการเกี่ยวข้อมูลและเรื่อง instance อันนี้จัดการเกี่ยวกับโครงสร้างเราเรียกว่า schema ดังนั้นเมื่อคุณเล่นกับ ดี ดี แอล ตัวนี้ปั๊บจะ roll back ไม่ได้ครับ roll back ไม่ได้ Truncate เป็น truncate table คืออะไร ตัด table ทิ้งไม่ได้ drop ไม่ได้ทุบทิ้งนะ คือไล่คนออกหมดเลย อพยพคนออกไปเลยคือ truncate table แต่โครงสร้างยังอยู่ ถ้า drop table คือทุบตึกทิ้ง ดังนั้น truncate เป็น ดี ดี แอล จะ roll back ไม่ได้ เรามาดูโจทย์กันนิดนึง Truncate table นะครับ drop test หนึ่ง คือทุบทิ้ง select และ roll back อะไรเกิดขึ้น เรามาดูนะครับ truncate ปั๊บตัดตารางเรียบร้อยแล้ว select ปั๊บ มันก็ได้ศูนย์ถูกไหม roll back เราคาดหวังว่าจะได้ข้อมูลแล้วก่อนหน้านี้ถูกไหม roll back ปั๊บจะเข้าไปก่อนหน้าเลยครับ ก่อนหน้าที่จะทำ truncate เนาะ ปรากฏ select ขึ้นมาปั๊บไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่ที่เราอยากได้ตรงจุดนี้มันไม่ให้ครับ เพราะมันเป็น schema rollback ไม่ได้ นะครับนี่คือ truncate พวกนี้ เดี๋ยวผมจะให้คุณลองนะครับแต่เนื่องจากว่าตัวนี้เราเราต้องการที่จะเน้น สอนทฤษฎีให้แน่นก่อน นะครับเรายังมีการเปิด lab เดี๋ยวเปิด lab มาเนี่ยเราก็ต้อง hands-on กันเนาะคีย์เข้าไปเล่นบนเซิร์ฟเวอร์นะครับคำสั่งพวกนี้คุณต้องลองเล่นซึ่งในหนังสือผมมีให้หมดแล้วนะ กรณีสี่นะครับ เริ่มมีสี่แถว drop นี่คืออะไรครับทุบตึกเป็นกลุ่ม ดี ดี แอล อันนี้หนังชีวิตเลย ดูนะ drop ปั๊บลบตาราง select ปั๊บบอกเลยครับไม่มีตารางเห็นภาพไหมโหนี่อาการหนัก truncate ยังมีตารางนะ ตัดตาราง ปั๊บไม่ได้เลือกแถวเพราะอะไรครับโครงสร้างยังอยู่ไล่คนออกแต่นี่คืออะไรครับทุบตึกตึกไม่มีแล้ว นะ drop นี่คือหนัก drop drop table นะ ดี ดี แอล ก่อนหน้านี้มีสี่เห็นไหม create table เสร็จปั๊บอ่าผม drop ก่อนนะผม create นะ นี่เป็น ดี ดี แอล หมดเลยนะ สร้างตารางนะครับ select ปั๊บผมสร้างปั๊บ drop นะผมสร้างใหม่แล้วผมก็เติมเข้าไปสี่ สี่ row มีข้อมูลนี้อยู่ นะแล้วผม insert เข้าไปอีกทีนึงเป็นห้าสิบห้า เซลล์ตัวนี้จะมีห้า row แล้ว ดูนะครับ drop table ทิ้งผมสร้างตารางใหม่แล้วผมมีการใส่เข้าไปในสี่ row เนาะ สร้างตารางแล้วผมมีการ insert แล้วกันตรงนี้มันมันตกคำสั่ง insert ไป นะตัวนี้ก็ เอส คิว แอล insert into table เนาะ dep test หนึ่ง จำนวนไปสี่แถวนะ ตัวนี้สี่แถวนะฮะสี่แถว select มาปั๊บก็คือได้รูปนี้สี่แถว insert ไปนี่คือแถวที่ห้า เสร็จปั๊บ ดูนะครับผมสร้าง save point ที่หนึ่งผมสร้าง save point แล้วนะ ดูนะผมจะเล่น save point insert into นะหกสิบหก สร้าง save point ที่หนึ่งไปเรียบร้อยนะหกสองปั๊บเป็น save point สอง ใส่เจ็ดสิบเจ็ด save point สาม แปดสิบแปด สร้าง save point สี่ เก้าสิบเก้า เสือไปนะครับ เสร็จปั๊บ ดูนะ ผมอยากจะ roll back to พี สี่ เดี๋ยวผม select ดูนะ อันนี้คือเริ่มแรกถูกไหม แล้วก็มา ห้าห้า เนาะ แล้วก็ตั้ง save point ตั้งไว้ คือ save point หนึ่ง อันเนี้ยสร้างปั๊บเนี่ย พี หนึ่ง ถูกไหม อันนี้ก็ พี สอง พี สาม พี สี่ ตามนี้เลยนะ พี สี่ ถูกไหมงั้น พี สี่ ตรงนี้สร้างไว้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยแสดงว่าเวลาคุณ roll back to พี สี่ เนี่ย คุณต้องเห็น แปดสิบแปด ถูกไหม ตามนี้เข้าไปปั๊บ ผม roll back to พี สี่ นั่นแสดงว่าอะไรครับ ได้ แปดสิบแปด ไหม แปดสิบแปด โอเคไหม นี่คือการ roll back roll back to save point นะครับ roll back to save point ที่คุณระบุนะ เป็น sharp แล้วกันที่คุณระบุ roll back to พี สาม เจ็ดสิบเจ็ด เนาะ ถ้า roll back แบบโหดมากเลย roll back ทั้งหมด คุณ select ปั๊บ สังเกตไหมครับ กลับไปที่ไหนครับ ยาวมาที่นี่เลย เพราะคุณ create เสร็จปั๊บ นี่คือ original ถูกไหม commit เรียบร้อยแล้วตรงนี้ แล้วคุณก็เติมเลยครับ เติมตัวใหม่ไปยังไม่มี commit เลยถูกไหมเติมห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าถูกไหม นี่คือที่คุณได้ แล้วก็ roll back ทั้งหมด ก็กลับไปเลยครับ commit ล่าสุดตรงนี้ เห็นภาพไหมครับตรงนี้